ผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม 2568 สกร.ระดับอำเภอเมืองตรัง ภายใต้การบริหารงานของนางปณิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองตรัง ระหว่างวันที่ 3-5 ธันวาคม 2568 นายชลิน ศรีสุข ครูชำนาญการ นางสาวกิติยาภรณ์ ทองแกมแก้ว ครู และนางสาวพัชรมน อินทฤทธิ์ พนักงานบริการ เข้าร่วมโครงการช่วยเหลือฟื้นฟู หน่วยงานสถานศึกษา แหล่งเรียนรู้ นักศึกษาและบุคลากรที่ประสบอุทกภัยภาคใต้ จังหวัดตรัง และจังหวัดสงขลา วันที่ 5 ธันวาคม 2568 บุคลากรสกร.ระดับอำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และบำเพ็ญสาธารณกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2568 ณ วัดประสิทธิชัย ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง วันที่ 8 ธันวาคม 2568 บุคลากรสกร.ระดับอำเภอเมืองตรัง และนักศึกษาเข้าร่วมบรรจุชุดธารน้ำใจ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง วันที่ 9 ธันวาคม 2568 นางปณิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยนายกิติศักดิ์ ชัยจิต ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การสมัครสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ณ ห้องประชุมอันดามัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง วันที่ 11 ธันวาคม 2568 นายกิติศักดิ์ ชัยจิต ครูศูนย์การเรียนรู้ พร้อมด้วยคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล เข้าร่วมโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน กิจกรรมอบรมผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ ณ โรงแรมธรรมรินทนา อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง วันที่ 12 ธันวาคม 2568 นางปณิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองตรัง ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการเตรียมความพร้อมแก่กลุ่มเป้าหมายก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน กิจกรรมประชุมชี้แจงให้ความรู้เรื่องโครงการเพิ่มทักษะแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ และเป็นวิทยากรบรรยาย เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจถึงแนวทางในการดำเนินงานดังกล่าว ณ ห้องประชุมแก้มลิง 1 ชั้น 2 อาคารวิทยาบริการ แก้มลิงเมืองตรัง วิทยาลัยสารพัดช่างตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง วันที่ 16 ธันวาคม 2568 นางปณิสรา อภิชัยสรพันธ์ ผู้อำนวยการ สกร.ระดับอำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมการเรียนรู้ กับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และการชี้แจงกิจกรรมพัฒนาศักยภาพด้านการควบคุมยาสูบ ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ สกร.ระดับอำเภอเมืองตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง สกร.ระดับอำเภอเมืองตรัง จัดโครงการคุณธรรมนำความรู้ สร้างเสริมทักษะการดำเนินชีวิต และความเป็นพลเมืองดี ระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 ธันวาคม 2568 ณ วัดคลองน้ำเจ็ด และวัดนิโครธาราม อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง
แต่ละตำบลต้อง
วันที่ 19 ธันวาคม 2568 สกร.ระดับอำเภอเมืองตรัง จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยกระบวนการกีฬาต้านภัยยาเสพติด ชมรม To Be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ณ สนามกีฬา สกร.ประจำจังหวัดตรัง และสนามกีฬาเทศบาลนครตรัง กิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 1 ธันวาคม 2568 บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรัง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ประกอบด้วยกิจกรรมการประดิษฐ์โบว์ริบบิ้นไว้อาลัย กิจกรรมกระเป๋าสานแสนสวย เดคูพาจสร้างสรรค์ ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง วันที่ 11 ธันวาคม 2568 บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรัง ส่งเสริมการอ่าน นั่งที่ไหน อ่านที่นั่น นำหนังสือไปหมุนเวียนมุมหนังสือของห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรัง ณ สถานีรถไฟตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง วันที่ 16 ธันวาคม 2568 บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรัง และครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Microsoft Teams และ Facebook Live